สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอ tutorial เกี่ยวกับ Adobe Photoshop Lightroom จาก photo with jack dot com นะครับ จากวิดีโอคราวที่แล้วเนี่ยเราได้เรียนรู้กับเกี่ยวกับเรื่องการทำ Camera Calibration ครับซึ่งเป็นขั้นตอนแรกที่ผมใช้ในการทำงานในโมดูล Develop นะครับ คราวนี้เนี่ย ในครั้งนี้เนี่ยเราจะมาดูในขั้นตอนที่สองนะครับในการ ปรับแต่งรูปภาพ ใน โดยใช้ Adobe Photoshop Lightroom นะครับ ขั้นตอนที่สองที่ผมทำก็คือการ crop รูปนะครับ ไม่ไม่ใช่ว่า ผมจะต้อง crop ทุกรูปนะครับในจะ crop ในในกรณีที่ ที่จำเป็นนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันทีละรูปเลยนะครับว่า ในแต่ละรูปเนี่ยผม crop ยังไงบ้างนะครับเริ่มจากรูปแรกนะครับ รูปนี้เราก็เข้าไปที่โมดูล Develop นะครับ ในโมดูล Develop เดี๋ยวเราทบทวนขั้นตอนอีกครั้งหนึ่งนะครับขั้นตอนแรกที่เราทำก็คือว่าเปลี่ยน Camera Profile ที่นี้ผมใช้เป็น Camera Portrait นะครับ โอเค ต่อมานะครับขั้นตอนที่สองนะครับก็คือการ crop นะครับการ crop เนี่ยกดที่ ตรงนี้นะครับหรือว่าจะกดตัวคีย์บอร์ด ตัว R ก็ได้เหมือนกันนะครับ รูปนี้เนี่ยผมจะ crop เพื่อ เน้นให้ชายแก่คนนี้นะครับก็คือเป็นจุดเด่นมากขึ้นในภาพนะครับ แล้วก็ เพื่อให้ภาพดูดูดูแน่นขึ้นแล้วก็ สามารถสื่อสารได้ชัดเจนว่าผมต้องการสื่อสารถึง ชายแก่คนนี้นะครับและสังเกตว่าตรงด้านบนเนี่ยก็จะมีถุงพลาสติกแขวนอยู่นะครับซึ่งผมดูแล้วมันมันมันลกสายตานะครับเพราะนั้นเนี่ยการครอปก็เป็นการหลบ อะไรบางอย่างที่ลกสายตาในในรูปของเราได้เหมือนกันนะครับอพอครอปเรียบร้อยแล้วเรากด enter นะครับที่คีย์บอร์ด ก็จะ ได้ รูปที่เรา ครอปเรียบร้อยนะครับ ก็จะเห็นว่าชายแก่ก็จะเด่นขึ้นนะครับแต่คราวนี้เรามาดูรูปต่อไปครับ รูปนี้นะครับ ถ้าดูเผินๆก็ก็น่าจะดูดีนะครับ เดี๋ยวเรามา ดู ทำตามขั้นตอนอีกสักครั้งนะครับ ในครั้งนี้เนี่ยผมจะใช้โปรไฟล์ Camera Standard นะครับ คราวนี้เราก็ crop นะครับกด ปุ่มนี้ crop เนี่ยเพราะว่ารูปนี้ผมต้อง crop เพราะว่า เจ้ากำแพงเนี่ยครับผมถ่ายมาเนี่ยเอียงนะครับจำได้ว่าตอนที่ที่ถ่ายรูปนี้เนี่ยก็คือว่ากล้ากล้ากลัวๆครับ ไปถ่ายที่เวียดนามแล้วก็ในจังหวะที่เดินผ่าน ก็เห็นอาม่าคนนี้กำลัง เตรียมขายของในตอนเช้านะครับ แล้วคราวนี้ด้วยความรีบนะครับ ก็เลย รีบถ่าย ก็เลยไม่มีเวลาจัดให้มันตรงนะครับ อันนี้เรามาจัดให้มันตรงใน Lightroom ก็ทำได้นะครับ เมื่อเรากด crop เราก็สามารถที่จะหมุนรูปนะครับ นะครับ หมุนรูปแล้วมันก็จะมี grid line ขึ้นมาแสดง เราก็จัด grid line นะครับ ดูในรูปของเรามีแนวระนาบตรงไหนนะครับ ในที่นี้ผมจะใช้ในแนวกำแพงนะครับ ก็ให้ grid line เนี่ยขนานกับแนวกำแพงนะครับ พอเราดูแล้วโอเค แล้วก็ปล่อยนะครับ ปล่อยแล้วกด enter นะครับ ก็ จะพอได้นะครับ ก็คือ รูปเราก็จะดู เอียงน้อยลงนะครับ อาจจะยังมีเอียงอยู่บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราปรับแต่งภายหลัง นะครับ อันนี้ผมทำเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ เดี๋ยวดูรูปถัดไปนะครับ รูปนี้นะครับ รูปนี้ทำไมผมต้อง crop นะครับ ก็จะเห็น เห็นว่ารูปนี้เนี่ยผมถ่ายในจากในเรือนะครับ ที่ผม ไป ท่องล่องอ่าวฮาลองนะครับ คราวนี้อาจจะเห็นว่ามีสิ่งแปลกปลอมมันโผล่ออกมานะครับ เพราะจำไม่ผิดรูปนี้เนี่ยก็คือถ่ายจากช่องบนหัวเรือนะครับ แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยพระอาทิตย์ตกก็รีบๆถ่ายนะครับ ไม่ไม่ทันสังเกตว่า มีสิ่งแปลกปลอมเข้ามาในเฟรมนะครับ เพราะนั้นเนี่ยผมก็จะ crop นะครับ เพื่อว่าหนีเจ้าสิ่งแปลกปลอมนะครับ crop เข้าไป ออกไปจากในเฟรมของผมนะครับ จะได้ไม่ ไม่ เกะกะสายตานะครับ เสร็จแล้วกด enter ครับ ก็จะอีกรูปหนึ่งนะครับ คราวนี้ มาดูรูปนี้นะครับ รูปนี้ทำไมต้อง crop นะครับ ก็จะเห็นว่า ด้านข้างนะครับ ก็จะเห็นว่ามีมีคนโผล่เข้ามาในเฟรมครึ่งตัวนะครับ มันก็จะดูดูไม่ดีนะครับ เพราะนั้นเราก็ crop นะครับ crop เพื่อหลบ สิ่งแปลกปลอมที่โผล่เข้ามาในภาพนะ ส่วนพวกถุงพลาสติกอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปจัดการใน Photoshop ได้นะครับ เสร็จแล้วกด Enter นะครับ โอเครูปถัดไปนะครับ รูปนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า มีสิ่งแปลกปลอมเป็นปลั๊กไฟ แล้วก็มีแสง flare จากจากแฟลชนะครับ เราก็จะ crop นะครับ สมมุติว่าผมไม่ไม่ไม่ต้องการให้เห็น พวกนี้จริงๆแล้วใน Photoshop ก็ทำได้นะครับ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะ มาใช้วิธีการ crop เพื่อแก้ปัญหารูปเรานะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าผมขยับแบบนี้นะครับ ก็ก็สิ่งแปลกปลอมก็หายไปก็จริงนะครับ แต่ว่า ตัวตัวเด็กตัวแบบของเราเองก็ถูกตัดพื้นที่ไปเยอะนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยว ผมจะ ติ๊กไอ้ตรง ตรงรูปกุญแจนะครับ รูปกุญแจเนี่ยมันก็จะเป็นตัวว่า ล็อกหรือไม่ล็อกในอัตราส่วนของภาพนะครับ สมมติผมยังล็อกอยู่นะครับ เวลาผมขยับมันก็จะขยับไปด้วยกันทุกทั้งสี่ด้านนะครับ หรือว่าขยับมันก็จะคงอัตราส่วนของภาพเอาไว้นะครับ แต่คราวนี้เนี่ยถ้าผม เปิดแม่กุญแจออกนะครับ คราวนี้ผมก็จะครอปได้ ตามใจฉันนะครับ นะครับ ครอปแบบนี้รูปก็ดูดีได้นะครับ จริงแล้วรูปเนี่ยไม่ไม่จำเป็นจะต้องเป็น อัตราส่วนสามต่อสองเสมอไปนะครับ มันขึ้นอยู่กับการที่เราจะเอาไปนำเสนอมากกว่านะครับสำหรับรูปนี้เนี่ยผมครอปเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้แล้วผมก็สามารถกำจัด พวกสิ่งแปลกปลอม แล้วก็ทำให้ตัวแบบผมเนี่ยเด่นขึ้นมานะครับ เด่นขึ้นมาได้อย่างชัดเจนนะครับ โอเค เดี๋ยวดูรูปถัดไปนะครับ รูปนี้นะครับ อพอดีผมเป็นคนสายตาค่อนข้างดีครับ คือสายตาเอียงมาก นะครับ เวลาถ่ายรูปเนี่ยบางครั้งเนี่ยไม่ได้เล็งแนว แนวระนาบแนวเส้นขอบฟ้าให้ดีนะครับ มันก็จะเอียงแบบนี้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราก็จะครอปนะครับ ครอปเพื่อปรับให้รูปได้ระดับนะครับ ก็จะมีเครื่องมือตัวนี้นะครับ ที่เป็นรูป เหมือน ในตัวระดับน้ำของของช่างนะครับ เราก็คลิกไปนะครับ แล้วก็คลิกจุดที่ เริ่มต้นที่เราคิดว่ามันเป็นเส้นตรงนะครับ แล้วก็ลากออกมา ลากออกมาในแนวเส้นระนาบที่เราต้องการนะครับ พอถึงจุดที่สองนะครับ เราก็ปล่อย นะครับ ก็จะได้ แนวระดับอย่างง่ายๆนะครับ ไม่ต้องใช้ตาเล็งมากนะครับ บางคนเล็งแล้วเล็งอีกก็ไม่ได้ระนาบสักทีเจ้าตัวเครื่องมือตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับเสร็จแล้วกด enter นะครับ โอเคครับ ก็จบขั้นตอนที่สองนะครับ ในการทำงาน ใน Adobe Photoshop Lightroom นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีและขอบคุณครับ